แทนธนัชชาเครียดหนัก ชี้แจงความสัมพันธ์กับน็อตวิศรุตชัดนะ แทนธนัชชาเครียดหนักเคลื่อนไหวแล้ว ชี้แจงความสัมพันธ์น็อตวิศรุตจากกรณีที่มีการติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้โซเชียลต่างพุ่งเป้าสามีนางเอกดังมีบ้านเล็ก ไปที่คู่ของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตทันที และใน TikTok มีการไปโยงเรื่องนี้กับแทนธนัชชา มีคนตามไปส่อง IG ของเธอ พบว่าน็อตไปกดไลค์รูปของสาวแทนแทบทุกรูปเลยทีเดียว ตอนนี้ทัวร์เริ่มไปลงสาวแทนแล้ว แต่ก็มีบางคนมาปกป้อง เขายังไม่ทันออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริง คนก็เม้นด่าแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ล่าสุด ต้นสังกัดของแทนธนัชชาได้เผยว่า แทนธนัชชาได้เข้ามาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางต้นสังกัดแล้ว โดยรับว่ารู้จักกับน็อตวิศรุตมานานแล้ว ในฐานะลูกจ้างที่ฟิตเนสเท่านั้น ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวตามข่าวที่ว่า ส่วนคลิปสาวรายหนึ่งที่ออกมาปกป้องตน จนถูกแชร์ทั่วโซเชียล TikTok เป็นพี่ที่รู้จักกันและทำงานที่เดียวกัน ข้อเท็จจริงตามนั้นทั้งหมดน็อตวิศรุตเป็นบอสที่น่ารักกับลูกน้องทุกคน ปกติกดไลค์ลูกน้องเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งแทนธนัชชาค่อนข้างเครียด เพราะข่าวค่อนข้างรุนแรง ส่วนจะจ่อฟ้องหรือดำเนินคดีกับเพจหรือชาวเน็ตที่กล่าวหาเสียหายหรือไม่ ยังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้ แต่อยากให้ทุกคนช่วยระวังการแสดงความคิดเห็นนิดนึง